สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เพื่อจะมาสื่อสารสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง การคิดเงินชราภาพบำนาญชราภาพรายเดือน คิดอย่างไร เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดอย่างไร เงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายคิดอย่างไร หากว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพ นะครับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ย่อมให้ความสนใจ เพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคมเอง ซึ่งทุกๆคนที่ทำงาน ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ถือว่ามีเงินเก็บออมเป็นเงินกรณีชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพ หากส่งเงินสมทบไม่เกินไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ไม่ว่าจะเป็น เงินบำนาญชราภาพ หากส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไป เป็นเงินเก็บของผู้ประกันตนเอง ที่จะได้คืนเมื่อมีสิทธิ์ จากสำนักงานประกันสังคมทุกๆคนอย่างแน่นอน เพื่อมาทำความเข้าใจ เรื่องของเงินบำนาญชราภาพคิดอย่างไร เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคิดคำนวณเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้าย ขอทำความเข้าใจ ขออธิบาย ห้า ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง การได้มาของเงินบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตน จะต้องครบสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ผู้ประกันตนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ คือเกณฑ์เงื่อนไขที่หนึ่ง ผู้ประกันตนจะต้องมีอายุ ครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เท่านั้น และเกณฑ์เงื่อนไข ข้อที่สอง ผู้ประกันตนจะต้องพ้นสภาพ จากการเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม หรือไม่ว่าจะพ้นสภาพ จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เท่านั้นนะครับ ต้องครบสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ผู้ประกันตนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพคืนทันที ส่วนที่สองเกณฑ์เงื่อนไขที่สอง นะครับสำหรับเกณฑ์เงื่อนไขที่สอง การคำนวณเงินบำนาญชราภาพ แยกเป็นสองกรณี ซึ่งกรณีที่หนึ่ง ผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบนะครับครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ไม่ว่าจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตามไม่ต่อเนื่องก็ตาม ทิ้งช่วง ส่งเงินสมทบกันก็ตาม เป็นทั้งผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มีนายจ้างมาก่อนก็ตาม ต่อมาสมัครใจเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าโดยความสมัครใจต่อเนื่องก็ตาม หากนับงวดเงินสมทบ ครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวด การคิดเงินบำนาญชราภาพ คิดจำนวนเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่สำนักงานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย หรือเงินเดือนห้าปีย้อนหลัง ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ไม่ว่าจะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็ตาม กรณีที่สอง หากส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ส่วนส่งเงินสมทบที่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดที่ส่งเงินสมทบครบสิบสองเดือนหรือส่งครบสิบสองงวด ไม่ว่าจะติดต่อกันก็ตามไม่ติดต่อกันก็ตาม นะครับเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มีนายจ้างก็ตาม ส่งเงินสมทบต่อเนื่องเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าโดยความสมัครใจก็ตาม หากนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้วครบสิบสองงวด ประกันสังคมจะบวกจำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบสิบสองงวด ส่วนที่สาม การคิดเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบงวดสุดท้าย ก่อนที่ผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า มีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย คือฐานเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนที่ เป็นฐานเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย สำหรับผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าก็ตาม ให้คิดเงินเดือนเฉลี่ยรวมกันได้เงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ ให้นำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดในส่วนที่สองที่อธิบายไปแล้ว หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนบวกรวมกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็ให้นำเงินเดือนเฉลี่ย สำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ภายใน หกสิบ งวด มารวมกับ นะครับเงินเดือน ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ที่อยู่ใน หกสิบ งวดที่ฐานเงินเดือนของประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท แต่หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเกิน หกสิบ งวดขึ้นไป ให้คิดที่ฐานเงินเดือนสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เท่ากับ หกสิบ เดือน สี่พันแปดร้อย บาททันที ขอยกตัวอย่าง ขออธิบายตัวอย่าง การคิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายสำหรับ ผู้ประกันตนนะครับมาตรา สามสิบสาม กันก่อนนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือน แปดพัน บาท ผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบครบ สิบห้า ปีหรือมีเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย แปดพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท หากส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบ ปีเท่ากับ สองร้อย สี่สิบ งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน สองพันสองร้อย บาท และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบนะครับครบ ยี่สิบสี่ ปี หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย แปดพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่ากับเดือนละ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาทเป็นต้น ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เก้าพัน บาท หากส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หากส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบ ปีเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และหากส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบสี่ ปี หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จะส่งเงินสมทบครบ สองร้อยแปดสิบแปด งวดนะครับ หากนับต่อเนื่องตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนนะครับ เท่ากับเดือนละ สามพันสิบห้า บาทเป็นต้น ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทต่อเดือน หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ สองร้อยสี่สิบ งวด หรือ ยี่สิบ ปี ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ สองร้อยแปดสิบแปด งวด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตเท่ากับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเป็นต้น กรณีคนที่มีเงินเดือนนะครับผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หากส่งเงินสมทบครบ สิบห้า ปีครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน สองพันสองร้อย บาทต่อเดือน หากส่งเงินสมทบครบ สองร้อยสี่สิบ งวด หรือเท่ากับ ยี่สิบ ปี ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สามพันยี่สิบห้า บาท และหากผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ หากส่งเงินสมทบเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด งวด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ รวมกัน หกสิบ เดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งเงินสมทบครบ สิบห้า ปีเท่ากับ สองพันสี่ร้อย บาท หากส่งเงินสมทบครบนะครับ ยี่สิบ ปี สองร้อยสี่สิบ งวดจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ สามพันสามร้อย บาทต่อเดือน และหากส่งเงินสมทบครบ สองร้อยแปดสิบแปด งวดครบ ยี่สิบสี่ ปี จะได้รับเงิน สี่พันยี่สิบ บาทต่อเดือน หากผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เงินบำนาญชราภาพเริ่มต้นจะเท่ากับเดือนละ สองพันหกร้อย บาท หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบ ปี เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบนะครับ ยี่สิบสี่ ปี สองร้อยแปดสิบแปด งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ในกรณีส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เริ่มต้นที่ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือน หากส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบ ปี เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบต่อเนื่องตลอดตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา จะส่งเงินสมทบเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด งวด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท และในกรณีที่ผู้ประกันตน นะครับมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือคนที่มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้คิดเงินเดือนเฉลี่ย ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเดือนละ สามพัน บาท หรือเป็นเงินเดือนเป็นเงินบำนาญเริ่มต้น สามพัน บาท ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ ยี่สิบ ปี สองร้อยสี่สิบ งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท และในกรณี ที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบต่อเนื่อง หรือว่าไม่ต่อเนื่องแต่นับเงินสมทบรวมกันแล้ว นะครับเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด งวด หรือเท่ากับ ยี่สิบสี่ ปี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หรือคนเกิด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครบอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ปีนี้ นะครับหากมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ส่งเงินสมทบครบ สองร้อยแปดสิบแปด งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับ ห้าพันยี่สิบห้า บาทต่อเดือนตลอดชีวิตเป็นต้น นะครับ และก็ส่วนที่สี่นะครับส่วนที่สี่การได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ประกันสังคมจะทำการจ่ายเงินบำนาญชราภาพรายเดือนให้กับผู้ประกันตนตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่หกสิบเดือน การทำการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพจะทำการโอนทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกๆเดือน ในกรณีวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ เงินบำนาญชราภาพจะโอนก่อนก็คือวันศุกร์ สำหรับระยะเวลาการอนุมัติการรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนสำนักงานประกันสังคมจะทำการพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินบำนาญชราภาพรายเดือนให้กับผู้ประกันตนประมาณเร็วที่สุดก็คือหนึ่งเดือน หรืออย่างช้าที่สุดเท่ากับสองเดือน ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของสำนักงานประกันสังคมแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดกันนะครับ และส่วนสุดท้ายส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้า การขอรับเงิน บำนาญชราภาพ ประกันสังคมให้ขอรับเงินบำนาญชราภาพได้ภายในไม่เกินสองปี นับตั้งแต่เกิดสิทธิ์นับตั้งแต่สิทธิ์เกิด ตั้งแต่ที่มีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์และพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนกันนะครับ หวังว่า ห้าส่วนที่ได้อธิบายมาเรื่องของเงินบำนาญชราภาพ ท่านผู้ชมท่านฟังน่าจะเข้าใจนะครับอย่างกระจ่างแจ้ง นะครับ และก็หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ขอกำลังใจกันด้วยการกดหนึ่งไลค์กดหนึ่งแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel และกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube น้องใหม่คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ